ตลาดแตก MG สี่ X Power สี่ร้อยสามสิบห้า ม้าแบตใหญ่ สามจุดแปด วิราคาว้าวแน่ ลุยเปิดตัวมีนาคมนี้ ทุกกำลังใจจากคุณผู้ชมมีความหมายเพียงแค่กด Subscribe ติดตามพวกเราที่สุดรีวิวนะครับ ในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ทาง MG เองก็กำลังเดินหน้าลุยตลาดรถไทยอย่างเต็มที่เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือเตรียมเปิดตัวรถใหม่อย่างน้อย สาม รุ่น ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเจ้า MG สี่ X Power รถ MG สี่ ที่มาพร้อมกับพละกำลังสุดแรงที่พร้อมโค่นตัวตึงเก๋งไฟฟ้าอย่าง BYD Seal Performance กันได้เลย วันนี้ที่สุดจะพาไปเจาะลึกพร้อมกับพาชมรีวิวขับจริงจากต่างประเทศกันแบบละเอียดยิบ และคาดการณ์ราคาขายในไทยให้ได้ชมกัน บอกก่อนเลยว่ามีลุ้นถูกกว่าที่คิดนะ ตามมากันเลยครับ MG สี่ X Power ว่าง่ายๆก็คือ MG สี่ รุ่นมอเตอร์คู่นั่นเอง ตัวรถจะมาพร้อมกับมอเตอร์ สอง ตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อ มอเตอร์หน้าให้กำลังสูงสุด สองร้อยสี่ แรงม้า สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ส่วนมอเตอร์หลังให้กำลังสูงสุด สองร้อยสามสิบเอ็ด แรงม้า สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร ทั้งหมดจะมีพละกำลังรวมสูงสุด สี่ร้อยสามสิบห้า ม้า แรงบิดสูงสุด หกร้อย นิวตันเมตร ถึงแม้จะไม่แรงเท่า BYD Seal รุ่น Top Performance ที่ทำได้ ห้าร้อยสามสิบ ม้า หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตันเมตร แต่ตัวรถ MG สี่ X Power จะมีน้ำหนักเบากว่า Seal สามร้อยแปดสิบห้า กิโลกรัม ซึ่งจะเหลือน้ำหนักตัวรถแค่เพียง หนึ่งพันแปดร้อย กิโลกรัม ทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลา สามจุดแปด วินาที เท่ากับ Seal แบบเป๊ะๆ ถือว่าเป็นสเปคที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ MG สี่ X Power มาพร้อมกับแบตเตอรี่ ternary ลิเธียมขนาด หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาว ซึ่งจะใหญ่กว่าแบตลิเธียมไอออนฟอสเฟตใน MG สี่ รุ่นที่กำลังขายในไทย ที่มีขนาดแค่ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวเท่านั้น ด้วยขนาดแบตที่ใหญ่ขึ้น ถึงแม้พละกำลังจะแรงขึ้น แต่ก็วิ่งได้ไกลขึ้น จาก สี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตร เป็น สี่ร้อยหกสิบ กิโลเมตร ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี และหากใครสงสัยอัตราการชาร์จของแบตก้อนใหม่ก็จัดว่าดีเช่นกัน สามารถชาร์จไฟกระแสตรง ดี ซี Fast Charge ได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลวัตต์ จากเดิมที่รองรับสูงสุดแค่ แปดสิบ กิโลวัตต์เท่านั้น สามารถชาร์จแบตจาก สิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียง ยี่สิบแปด นาที ส่วนการชาร์จไฟกระแสสลับ เอ ซี ชาร์จจะรองรับสูงสุดที่ หกจุดหก กิโลวัตต์เหมือนเดิม สามารถชาร์จแบตจาก ศูนย์ถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ได้ภายใน เก้า ชั่วโมง นานกว่ารถสเปคไทยประมาณ สามสิบ นาที เนื่องจากตัวแบตมีขนาดใหญ่ขึ้น ดีไซน์ด้านนอกโดยรวมแทบจะเหมือนเดิม ยกเว้น trim การตกแต่ง ล้อยางและเบรกชุดใหม่เพื่อรองรับพละกำลังที่สูงขึ้น จะมาพร้อมกับล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว พร้อมยาง Bridgestone Turanza ขนาด สองสามห้าทับสี่สิบห้า อาร์ สิบแปด นอกจากนี้ยังมาพร้อมกับสีภายนอกเขียวด้าน Hunter Green Satin Premium สีใหม่อีกด้วย แหม่หล่อเอาเรื่องเลยทีเดียว ภายในจะมาพร้อมกับจอมาตรวัดดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว และจอกลาง Infotainment ขนาด สิบสองจุดสองห้า นิ้วเหมือนเดิม แต่ MG สี่ X Power เฉพาะสเปคจีนจะได้เบาะคู่หน้าทรง bucket seat หุ้มด้วยหนังสังเคราะห์เกรดพรีเมียมผสมหนังกลับ Alcantara และยังได้พวงมาลัยและแผงประตูหุ้มด้วยหนังกลับ Alcantara เหมือนกัน แม่ของดีเก็บไว้ที่สเปคจีนหมดเลยนี่หว่า ก่อนที่เราจะพาไปดูรีวิวขับจริงจากต่างประเทศ ฝากแวะกดติดตาม Subscribe กดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ทีมงานที่น่ารักของพวกเราด้วยนะครับ เชื่อว่าแฟนๆรถซิ่งหรือแฟนๆ MG เริ่มเทใจอยากลองชิมความ X Power กันแล้วล่ะสิ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรีวิวพร้อมทดลองขับจริงกันที่ออสเตรเลียด้วยสื่อชื่อดังอย่าง Car Expert ได้รีวิวไว้ว่า MG4 X Power มีดีไซน์ภายนอกที่แทบจะไม่ต่างจากรุ่นปกติ วิธีแยกรุ่น X Power ออกจากรุ่นย่อยอื่นๆ คือ trim การตกแต่งชายกันชนหน้า ด้านข้างกันชนหลัง และล้อกับเบรกลายใหม่ นอกนั้นจะมีดีไซน์ที่โฉบเฉี่ยวเหมือนเดิม ซึ่งเอาจริงๆแล้วก็ไม่ได้ขัดใจอะไร เพราะดีไซน์เดิมก็จัดว่าสปอร์ตกทมถูกใจวัยรุ่นอยู่แล้ว พอขยับเข้ามาดูภายในก็สัมผัสได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอยู่นิดหน่อย ภายในหุ้มด้วยวัสดุหนัง พี ยู หรือหนังสังเคราะห์และหนังกลับ Alcantara สีดำ แต่ยังผสมกับด้ายแดงและน้ำเงินถือว่าแปลกตาดี ตัวจอมาตรวัดไม่ได้มีการปรับเปลี่ยนอะไร แต่สำหรับจอกลาง Infotainment มีการปรับ User Interface ในส่วนของระบบปรับอากาศ ให้มีปุ่มกดที่ใหญ่และกดง่ายขึ้น แถมยังมีฟีเจอร์ Track Mode เอาไว้ให้คนขับสามารถจับเวลา stage หรือแบบ circuit ในสนามแข่งได้ อุตะ นี่มันเอาใจสายซิ่งชัดๆ โดยรวมแล้วภายในก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากรุ่นปกติเท่าไหร่ นั่นก็หมายความว่าข้อเสียเดิมๆก็ยังคงอยู่เช่นกัน เช่นแท่นชาร์จมือถือที่อยู่ตรงกลางเป็นแท่นดื้อๆ ไม่ได้เป็นช่องหรือหลุมให้มือถือยึดเกาะ หากเราขับรถเร็วๆ มือถือเรามีปลิวแน่นอน บริเวณที่นั่งด้านหลังก็ออกแบบมาได้ดีนั่งได้สบายๆ คนตัวสูงระดับ หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนนั่งได้พอดีพอดี ส่วนพื้นที่เก็บสัมภาระด้านท้ายบอกเลยว่าเหมือนเดิมเป๊ะ จุได้ สามร้อยหกสิบสาม ลิตร และหากพับเบาะหลังลงจะจุได้ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบห้า ลิตร สามารถวางกระเป๋าเดินทางขนาด สิบแปด นิ้ว สอง ใบได้สบายๆ พอได้ลองไปซิ่งบนถนน MG4 X Power คันนี้มีทัศนวิสัยการขับขี่ที่ค่อนข้างโอเค ไม่แตกต่างจาก MG สี่ รุ่นปกติ แต่ที่ต่างอย่างเห็นได้ชัด แน่นอนว่าจะต้องเป็นพละกำลังของตัวรถที่ถือว่าแรงหลังติดเบาะ อัตราเร่งดีถูกใจวัยรุ่น เหลือแค่ลุ้นไม่ขึ้นยานแม่ก็พอ เฮ้ เป็นรถที่ขับง่ายสบายๆ สามารถปรับสไตล์การขับขี่ของเราให้เข้ากับตัวรถได้ไม่ยาก ทาง MG ยังเคลมอีกว่าช่วงล่างของ MG สี่ X Power จะยังเป็นแบบ MacPherson Strut กับ Multi-Link เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือจะเซ็ตมาให้ firm กว่า MG สี่ รุ่นปกติ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้สอดคล้องกับสมรรถนะที่สูงขึ้น แต่แต่แต่ต้องหักเรื่องเบรกตัวรถนิดนึง เพราะทางค่ายใช้ฝาครอบคาลิเปอร์แทนการใช้คาลิเปอร์วงใหญ่จริงๆ แม้จะให้มาหล่อจบครบไว้ขิงชาวบ้านหน่อยก็ไม่ได้นะ ถึงแม้ MG บอกว่าช่วงล่างแข็งขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่พอขับจริงก็ไม่ได้รู้สึกว่ารถแข็งขึ้นอะไรขนาดนั้น แต่สิ่งที่แตกต่างกันคือการซับแรงกระแทกจากถนนที่เป็นลอนคลื่นหรือถนนขรุขระเหมือนผิวดวงจันทร์ย่านพระรามสามทำได้ดีมากๆ ไม่เด้งหรือสะเทือนจนเกินไป เห็นได้ชัดว่าทาง MG ตั้งใจเซ็ตช่วงล่างคันนี้มาได้ดีเลยทีเดียว การเข้าโค้งที่ความเร็วสูงก็จัดว่ายอดเยี่ยมจนน่าประหลาดใจ ว่ารถราคานี้เซ็ตมาได้ดีขนาดนี้เลยเหรอ เอ๊ะ พี่เขาอวยเกินไปปะเนี่ย แต่ถ้าจะให้ดีกว่านี้ต้องเปลี่ยนยางเซ็ตใหม่ที่ตอบโจทย์ในเรื่องสมรรถนะการขับขี่ให้ดีขึ้น เพราะยางที่ติดมากับตัวรถยาง Bridgestone รุ่น Turanza ไม่เกาะถนนเท่าที่ควร โดยเฉพาะเวลาเข้าและออกจากโค้ง ที่สัมผัสได้ว่ายางรับมือกับแรงบิดได้ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ แถมเสียงยางก็ดังเข้ามาห้องโดยสารมากกว่ารุ่นปกติอีกด้วย หากคุณต้องการความหนึบหนับแนะนำให้เปลี่ยนยางก่อนเลยจะ perfect มากๆ ส่วนอัตราการกินไฟของ MG สี่ X Power ก็จัดว่าดุพอสมควร ทาง MG เคลมไว้ที่ประมาณ สิบแปดจุดเจ็ด กิโลวัตต์อาวต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร และน่าเสียดายยิ่งกว่าคือรุ่น X Power ไม่ได้แบตเตอรี่ก้อนใหญ่สุดในรุ่น เพราะในตลาดออสเตรเลียมี MG สี่ รุ่นที่ได้แบตขนาดใหญ่ถึง เจ็ดสิบเจ็ด กิโลวัตต์อาวเลยทีเดียว เดี๋ยวนะ ของไทยตอนนี้ยังได้แบตแค่ ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาวเอง อะไรกันครับเนี่ย อีกเรื่องที่ต้องขอชม MG คือรุ่น X Power เพิ่มโหมด One Pedal มาให้แล้ว ซึ่งเซ็ตมาได้โอเค หน่วงแรงตามโหมดการขับขี่ โดยเฉพาะโหมดสปอร์ตที่หน่วงแรงพอตัว เพิ่มอรรถรสในการขับขี่ได้ดีขึ้นพอสมควร ถ้าคนขับคุมเท้าไม่ดี คนนั่งมีเมากันแน่นอนละทีนี้ โดยรวมแล้ว MG สี่ X Power ถือว่าสมกับเป็นรุ่นท็อปสุดใน line-up แรงหลังติดเบาะช่วงล่างเกาะหนึบซับแรงกระแทกได้ดีมากๆ ถ้ายอมรับเรื่องยางที่ไม่ค่อยตอบโจทย์สายซิ่ง และแบตเตอรี่ที่อาจไม่ได้ใหญ่สุดเท่ารุ่นที่ขายในออสเตรเลียได้แล้วล่ะก็ MG สี่ คันนี้ก็คุ้มค่าที่จะเป็นหนึ่งในตัวเลือกสำหรับคนที่กำลังสนใจรถไฟฟ้าสายซิ่งในราคาคุ้มค่า MG สี่ X Power สเปคออสเตรเลียขายอยู่ที่ ห้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ ดอลลาร์ออสเตรเลีย หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่น บาท ส่วนที่จีนขายอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันแปดร้อย หยวน หรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ เก้าแสนสามหมื่นสองพัน บาท ซึ่งทั้งสองสเปคจะมีราคาส่วนต่างจากรุ่นเริ่มต้นที่ใกล้เคียงกับสเปคไทย อยู่ประมาณ สามสิบสี่ถึงห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเราเลยคาดว่า MG สี่ X Power จะมีราคาเปิดตัวในไทยช่วงเดือนมีนาคมนี้ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหกหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งล้านสามแสนแปดหมื่นสี่พัน บาท หลังหักเงินอุดหนุนภาครัฐ ถือว่าเป็นราคาที่น่าสนใจเมื่อเทียบสมรรถนะที่พอฟัดพอเหวี่ยงกับ BYD Seal รุ่น Top Performance ที่ขายราคาเกือบ หนึ่งล้านหกแสน บาท แต่ที่สุดมองว่าอาจจะมีข่าวดีเรื่องราคาก็เป็นได้นะ เพราะทาง MG ประเทศไทยกำลังเตรียมขึ้นรายการผลิตรุ่น MG สี่ ในบ้านเรา ตามนโยบาย อี วี สามจุดศูนย์ ซึ่งหากทาง MG นำรุ่นนี้มาประกอบในไทยด้วย เราคาดว่าก็อาจจะเคาะราคาออกมาได้ถูกลงตามรอย Ora Good Cat นั่นเอง นี่คือคำใบ้แรกที่อาจมีลุ้นให้เห็น MG สี่ X Power เคาะราคาในไทยถูกกว่าที่หลายคนคาดการไว้ คำใบ้ที่สอง คือราคาแร่ลิเธียมที่กำลังลดลงอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเป็นต้นทุนหลักของการผลิตแบตในรถไฟฟ้า ซึ่งอาจจะช่วยให้ MG ทำสงครามราคารถไฟฟ้าในไทยก็เป็นได้ และคำใบ้สุดท้ายคำใบ้ที่สาม คือทางสำนักข่าวออโต้คาร์จากอังกฤษ เคยสัมภาษณ์ผู้จัดการทั่วไปของ MG ยู เค อย่างคุณลู่เมื่อปลายปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมา ว่าทาง MG เตรียมปรับ line-up รถไฟฟ้าและรถน้ำมันใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งย่อหน้าสุดท้ายมีการทิ้งท้ายไว้อีก ว่าจะมีการอัปเกรดภายใน MG สี่ แบบชุดใหญ่ด้วยนะ เอ๊ะ หรือว่ารถสเปคไทยจะได้เบาะ bucket seat เหมือนสเปคจีนแม่แค่คิดก็ peak แล้วครับ MG สี่ จัดไว้เป็นรถไฟฟ้าที่คุ้มค่าคุ้มราคาในบ้านเราไม่ใช่น้อย โดยเฉพาะการจัดโปรโมชั่นปรับราคาครั้งล่าสุด เริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท ถึงแม้จะไม่ได้ถูกสุดในตลาด แต่ก็แลกมากับสเปคและสมรรถนะการขับขี่ที่เหนือความคาดหมายใครหลายคน และการมาของรุ่นท็อป X Power ตัวแรง ก็จะมาช่วยเสริมเขี้ยวเล็บดึงดูดกลุ่มลูกค้าใหม่ สร้างภาพลักษณ์ของแบรนด์ให้ดีขึ้นในตลาดบ้านเราได้อีก และคุณล่ะครับ คิดว่า MG สี่ X Power คันนี้ แรงสวยหล่อถูกใจคุณไหม มาร่วมคอมเมนต์กันได้ใต้คลิปนี้เลย อย่าลืมกดติดตามที่สุดได้ทุกช่องทางเพื่อเป็นกำลังใจ และให้ไม่พลาดข่าวรถสำคัญจากพวกเรา สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ